ครับสวัสดีครับเมื่อนี้พ้อกันตากฝนเด้อครับมาเล่นน้ำฝนนำกันครับ มาเล่นน้ำฝนนำกันครับ โอ้คุณนะแห้งๆครับวันนี้ มาครับมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ เย็นดีครับ ออกจากไข่ขึ้นมีหน่อยเถอะ
จัก บ่มีอีก
เด็กไข่มัน ไข่มัน ไข่มันสองไข่
ออกจากไข่ครับ
มันออกจากไข่หลายอยู่ก็ว่าได้
แพนด้าเฮ็ดจากไข่
ไข่มัน
มื้อนี้
สองไข่
มีคนอยู่ที่
โอ
กั้บอันนี้พร้อม
มันออกใหญ่มันบ่ออกเป็นหมู่
โอ้เห็นดีแดงเลยเห็นดีแพนด้า
เออเดี๋ยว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 
ผู้เด โอ้ยฝนตกเข้าบ่เหลียวเห็นหัวมันเนาะไข่หลายอยู่
ทางก้อนหิน โอ้สองหัว
เดี๋ยวไข่มัน เดี๋ยวหมดแล้ว
บ่มีอัน ปลาเอ็มร้อย
เอามา ต้องกินหน่อย
ไว้เลยโอ้เด้นี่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 เด้เอ้ยเหี้ย
ผู้ใดอันหนึ่งผู้ใดอันหนึ่ง ฝนตกห้ำเพิ่นครับ
มันเหลียวบ่ชัดเนาะ
ผู้ใดอันนั้นก็แม่นเลยนะ
ออกกระจาย ฝนคือฝนนี่แหละฝนมันกระจายไปทั่ว
อีหยังเหลืองๆไปเบิ่งก่อนเนาะ
เห็ดหนังงัว
ย่างเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นน่ะแม่นเด้หั่น แม่นเด้นี่แม่นเด้นี่ แม่นเด้นี่เมื่อกี้บ่แม่นนี่แพนด้า แม่นเด้นี่
เด้อ มาดูดิ
ดอกนั่นมันอยู่ใต้อัน มันอยู่ใต้ต้นไม้มันหลังงาม
นี่ครับ
ตรงนี้จะใครเห็ดนี่ มันงอ เกิดกระจายไปอยู่อีก
อีหยังอัน เห็ดหนางัวครับอันนี้
งัว
โซ่เห็ดหนางัวดูเพิ่นน่ะ
นี่นางงัวลูก
ไปเอาหัวมันเหรอ
โอ้ โอ้พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้
จ้าเคยใช้แน่
พุ่นเด้พุ่นเด้ น้ำไหลเหอะ
เออว่าก็เห็นหลาย
น้ำไหลเหอะไม่วัดอันตันเพิ่นไว้ไข่ก็มีครับ
ไข่ก็มีในกิมเอาอยู่
อ่ะ
ต้องหาดีๆครับ ตาดีหาซอย
ฝนตกแห้งคัก
แพนด้านะครับให้กำลังใจด้วยจ้าว่าจั่งซี้นะ
กำลังใจดีจ้า
<laughs> เออให้กำลังใจแพนด้าด้วยจ้าว่าจั่งซี้ บรรยากาศช่างเป็นใจซะเหลือเกินครับ 3 4ครับ โอ้โห 5 6 7ครับ 8ครับ เก้าครับโอ้เบิ่งดอกดีครับ10ครับ ดอกบานบ่นับครับดอกนี้11ครับ โอ้ ได้เติมหมู่เดียวเหลืองครับกับตาเลยครับ เดี๋ยว หาก่อนหาก่อน11 11เห็นอีกว่าล่ะครับโอ้โห โอ้ โห โอ้12 13 14 15 16 17 18โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้พี่พี่พี่ พี่พี่ พี่แม่นเบิดครับ ยันแต่ไม่บ่ชัดครับตอนนี้ เดี๋ยวสิเก็บใส่กระตาซะก่อนครับ จะสิมาปาดตีนเนาะ ขออภัยเด้อครับถ้าไม่บ่ชัดเพราะว่าฝนตกเนาะ อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจคือกันครับ เห็นไหมอันนี้ยังดอกงามครับ อู้สันครับ บ่เคยเห็นหมู่ใหญ่ปานนี้เลยปีนี้ จังสิปาดตีนนะครับ บักใหญ่เลยครับ อันนี้ดอกบานครับ บานบ่เอาเพิ่นละ เพราะฝนห้ามครับ อันนี้ดอกไข่ครับ โอ้ ขอให้ไมค์โทรศัพท์ดีเด้อครับตอนนี้ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งอีหลีครับพวกนี้ เบิ่งนะครับ ได้หมู่เดียวขึ้นกับตาเลยครับ โอ้จังสิปาดตีนเอาครับ ไป เดี๋ยวหารอบๆกันครับ มีมาทางพี่บ่ มีมาทางพี่บ่ครับ ครับเป็นยังไงล่ะครับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ มักได้บ่ล่ะครับขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตมื้อนี้ ตากฝนขออนุญาต <laughs> สองคลิปครับ ถ้าพ้อกันใหม่คลิป ที่สองครับ บอกไว้ก่อนเลยคลิปที่สองกับเด็ดคือกันครับติดตาม คลิปต่อไปครับ น้ำไหล <laughs> ขออนุญาตครับพักไว้ซ้ำนี้แล้วก่อน มือหน้าพ้อกันใหม่เนาะน้ำน้อยน้ำน้อย มือหน้าพอ <laughs> โอ้มันสั่นขนใส่คนนี่เดี๋ยวนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์ครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำครับกดติดตามให้พร้อมครับพี่ตะสะออนครับหมู่เห็นหลังๆนี่แต่ว่าอีกคลิปต่อไปสุดยอดอีกคือกันครับ ถ้าลุ้นนำกันครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ